สวัสดีและต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากห้องเทรดครับกับ JJ Gearing ครับ วันนี้เราเอาภาพรวมของดัชนี SET ห้าสิบ มาเล่าสู่ทุกท่านฟังครับ เซ็ต ห้าสิบ ครับเป็นดัชนีกลุ่มเซ็ตที่ประกอบไปด้วยหุ้น ห้าสิบ ตัวครับเป็นหุ้น Big Cap ขนาดใหญ่นะครับการเคลื่อนไหวของดัชนีก็จะ เสมือนหนึ่งว่าเป็นตัวแทนของดัชนีเซ็ต ที่เป็นภาพรวม ได้เลยนะฮะ การเคลื่อนไหวของหุ้น ห้าสิบ ตัวครับก็จะมีผล แต่ละช่วง ต่อดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งก็แล้วแต่ครับก็จะมีหุ้นที่โดดเด่น แล้วก็มีหุ้นที่อ่อนแอ คละเคล้ากันในดัชนีเดียวกันนะครับซึ่งก็ ในที่นี้เราเรียกว่า เซ็ต ห้าสิบ หรือ เซ็ต ห้าสิบ ครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่าณปัจจุบันครับ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก ครับเป็นจุดที่ดัชนีเซ็ตยืนอยู่แล้วก็ดัชนีเซ็ตห้าสิบยืนอยู่ฮะ วันนี้ผมเอาดัชนีเซ็ตห้าสิบมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับว่า สิบ พฤษภาคมล่าสุดนี้ครับ ดัชนีเซ็ตห้าสิบอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ มีหุ้นทั้งหมด ห้าสิบ ตัวมีตัวไหนบ้างที่มีโมเมนตัมที่เป็นเชิงราคาก่อนนะฮะก็คือ ขึ้นได้ดีกว่าในช่วงเดียวกันหรือมีตัวไหนที่เริ่มน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ กราฟที่เห็นครับเป็นกราฟของดัชนีครับผมอาจจะซูมให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนิดนึงครับนี่คือ เซ็ต ห้าสิบ ล่าสุดนะฮะก็มีการฟื้นตัวขึ้นจาก เก้าร้อยสิบ เก้าร้อยยี่สิบ ครับเป็นลักษณะ จะคล้ายๆ bottom สองจุดด้านล่างนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าจะข้ามค่าเฉลี่ยแถวๆห้าสิบวันตรงนี้ได้ไหมนี่ก็ต้องลุ้นนะครับนี่คือภาพล่าสุดของดัชนีเซ็ตห้าสิบนะฮะ ฟื้นตัวมาแล้วสองวันในสัปดาห์นี้ก็คือวันจันทร์อังคารพุธนี่ฮะสามวันนะครับเกิดสัญญาณแท่งเขียวก่อนหน้าในสัปดาห์ก่อนหน้าแล้วก็มีแรงส่งขึ้นมานะครับ ดัชนีขึ้นมาในระดับนี้ครับเราไปดูฮะในตารางฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายจะเป็นจะพบว่า หุ้นที่ถูกกรองโดยค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบวันแล้วก็ห้าสิบวันครับโดยเราใช้เกณฑ์นี้เป็นตัวประเมินในเบื้องต้นนะฮะเพื่อให้ทุกท่านเห็นว่ามีหุ้นตัวไหนที่แข็งแรงบ้างครับกลุ่มสีฟ้าครับคือหุ้นที่อยู่บนค่าเฉลี่ยสิบวันของตัวเองได้นะฮะไปดูกราฟทีละตัวกันครับ Advance ครับเป็นตัวที่ โดดเด่นนะฮะอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันของตัวเองได้นี่นี่คือแนวโน้มระยะ กว้างๆของ Advance นะครับล่าสุดอยู่ที่สองร้อย สองสองหนึ่งนะครับ แนวโน้มบอกว่าครับหุ้นตัวนี้ตัดค่าเฉลี่ยห้าสิบวันขึ้นมาได้แถวแถวหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็ขึ้นมาโดยตลอดนะฮะล่าสุดก็ยังแข็งแรงอยู่แถวแถวสองสองศูนย์นี่คือโมเมนตัมกราฟล่าสุดของ Advance นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่แข็งแรงนะสีฟ้าจะเป็นกลุ่มที่แข็งแรงนะครับ ลำดับถัดไปครับ บี เอช ครับก็อยู่ในสีฟ้าเช่นกันก็คืออยู่บนเหนือค่าเฉลี่ย สิบ วันของตัวเองได้นะครับ บี เอช ครับ นี่คือภาพรวมของ บี เอช หรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในภาพกว้างนะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆก็จะพบว่าครับนี่ฮะ ล่าสุดโรงพยาบาล บำรุงราษฎร์ ราคาตัดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันมาก่อนหน้าแล้วแถวๆสองร้อย ต้นๆ หรือ สองร้อยสิบ โดยประมาณนะครับ การเคลื่อนตัวเลาะแต่ละรอบก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือก็คือมีการเคลื่อนตัวแล้วก็มีค่าเฉลี่ยระยะสั้นประคองตัวขึ้นไป ล่าสุดถอยลงมาที่ สองสี่ห้า นะครับ นี่คือล่าสุดราคาล่าล่าสุดของหุ้น บำรุงราษฎร์ในวันนี้ครับ ถัดไปครับ InTouch ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมา ในช่วงนี้ครับ InTouch ภาพกว้างๆจะประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าภาพกว้างๆ InTouch ก็จะเทรดค่อนข้าง เขาเรียกว่าขึ้นแล้วก็ลงนะครับ เป็นลักษณะ trading ก็คือ sideway up จะมองเป็น sideway up ก็ได้แต่ภาพกว้างนิดหนึ่งนะครับ ซูมไปดูใกล้ๆครับ InTouch จะพบว่าครับล่าสุดจะ ในระยะ หก เดือนย้อนไปนี้จะพบว่าล่าสุดราคาเริ่ม เหนือค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันแถวๆเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ แล้วก็มีการ trading ขึ้นมาเรื่อยๆล่าสุด เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ การที่หุ้นอยู่เหนือค่าเฉลี่ย สิบ วันได้นะครับ เรามองว่าหุ้นตัวนี้เป็นแนวโน้มที่นักลงทุนให้ความสนใจนะครับ อีกทั้งยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นโดยเกณฑ์ค่าเฉลี่ยระยะสั้นของของเราอยู่ หรือใครจะใช้เกณฑ์ไหนก็ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ จากตารางฝั่งซ้ายครับ เค ที บี ฮะ เค ที บี เป็นหุ้นที่ ถ้านับดูภาพกว้างๆนะครับ สัก สอง ปีย้อนไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ จาก สิบสาม ล่าสุด สิบแปด แต่ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆครับ สักระยะสัก หก เดือน จะพบว่าครับ ล่าสุดก็เริ่มมีการ ขยับกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ล่าสุดตัดค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้แถวๆสิบเจ็ด บาทนะครับ หลังจากนั้นราคาหุ้นก็ขึ้นมาโดยตลอดล่าสุด สิบแปดจุดหกศูนย์ นี่คือราคา ปัจจุบันนี้นะครับ เค ที บี ผ่านไปนะฮะ มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นขึ้นมาอ่าสวัสด์ครับ จากตารางด้านซ้ายของเรา นะครับ อ่าสวัสด์ครับก็คือศรีสวัสดิ์ครับ ก็ภาพรวมกว้างๆก็จะประมาณนี้นะครับ มีลงไปลึกแถว สี่สิบ นะครับ ล่าสุดมีกลับขึ้นมาเหนือค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้ แล้วหลุดไปบ้าง ล่าสุดครับ ก็เริ่มยืนที่ค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้อีกรอบหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ จะพบว่าครับ สี่ถึงห้า วันล่าสุดที่ผ่านมานะฮะ ราคานะครับ มีการเล่นเหนือค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน แล้วก็ ล่าสุดอยู่ค่าเหนือค่าเฉลี่ย สิบ วันของตัวเองได้นะครับ ราคาล่าสุดตอนนี้ยัง trading กันอยู่แถวๆ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ นี่คือโมเมนตัมล่าสุดของหุ้น สวัสด์ครับ หรือว่าศรีสวัสดิ์นั่นเองนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายล่าสุดที่โดดเด่นใน ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ครับก็คือ ที ที บี ครับ ที เอ็ม บี ธนชาตินะครับเป็นหุ้นธนาคารล่าสุดภาพกว้างอยู่ประมาณนี้ครับมีลงไปลึกนะครับ ขึ้นมาก็ลักษณะล่าสุดก็เริ่มก็ยังเป็นลักษณะดูลักษณะเป็นโมเมนตัมที่เป็น ขาขึ้นได้อยู่นะครับถ้าใช้ค่าเฉลี่ยห้าสิบวันจับล่าสุดซูมเข้าไปนะครับก็มีหลุดบ้างนะครับระหว่างที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ลองไปดูระยะสั้นล่าสุดครับมีการเคลื่อนตัวข้ามค่าเฉลี่ยห้าสิบวันได้แถวบาทสี่สิบนะครับก่อนหน้านั้นสักประมาณสัก เดือนที่แล้วนะครับ หรือประมาณเดือนมีนานะฮะ หลังจากนั้นก็ประคองตัวครับพยายามขึ้นมาล่าสุดหนึ่งห้าหนึ่งนะครับนี่คือลักษณะของหุ้นที่โดดเด่นอยู่บนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับในภาพรวมของดัชนีเซ็ตห้าสิบ ที่วันนี้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ หุ้นที่อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันทำอย่างไรได้บ้างก็คืออาจจะมองในเชิงของหุ้นที่เป็น trading ได้นะครับเนื่องจากนักลงทุนให้ความสนใจนะครับที่ทางราคาก็อยู่ในแนวโน้มที่ เป็นขาขึ้นอยู่นะฮะก็อาจจะใช้ธีมนี้ในการ มอนิเตอร์หรือเฝ้าหุ้น ที่อยู่เกณฑ์ค่าเฉลี่ยเกินสิบวันได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่พยายามฟื้นขึ้นมาก็คือก็โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือกลุ่มที่อยู่ดูจากตารางก็จะกลุ่มที่อยู่สีเขียวก็คือเส้นค่าเฉลี่ยสิบ ยี่สิบวันนะครับ ลองไปดูหุ้นที่มีอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันครับ เอ โอ ที ฮะ นะฮะภาพรวมของ เอ โอ ที ระยะกว้างๆสักปีสองปีย้อนไปเป็นแบบนี้นะครับมีมีหลุดลงมาแถวๆหกสิบหกนะครับ ล่าสุดขึ้นมาครับแล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆสักหกเดือนจะพบว่าครับ เริ่มตัดค่าเฉลี่ยห้าสิบวันได้รอบหนึ่งบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง บาทล่าสุดหุ้นก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ห้าสิบ นี่คือ อากาศยานไทยครับดูโมเมนตัมก็ยังคงดูแข็งแรงดูอยู่นะฮะลักษณะของ หุ้นล่าสุดนะครับ อีกตัวถัดไปครับ บี บี แอล ครับ บี บี แอล ดูจากภาพกว้างๆตรงนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับล่าสุดมี กดหลุดห้าสิบวันไปช่วงหนึ่งแล้วก็เริ่มฟื้นขึ้นมา เรามาซูมดูล่าสุดหกเดือนล่าสุดครับจะพบว่ากลับขึ้นมาเหนือค่าเฉลี่ยห้าสิบวันได้อีกรอบหนึ่งนะครับส่วนจะยืนอยู่ไหมก็ ต้องติดตามดูนะครับ ล่าสุด หนึ่งหกสองจุดห้าศูนย์ นะครับก็ถือว่าให้เครดิตในการยืนเหนือค่าเฉลี่ยยี่สิบวันได้นะครับ ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มแถวสองหรือเรียกว่ากลุ่มยี่สิบวันนะครับ ซี พี โอ ซี พี โอ ครับ ภาพรวมจะเป็นลักษณะนี้ฮะ ลักษณะมีสวิงกว้างอยู่นะครับ ลงลึกขึ้นนะครับ ลงมาอยู่ระดับล่าสุดนะฮะ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็เครดิตของหุ้นตัวนี้ซูมระยะสั้นๆครับ ขึ้นมาเหนือค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้นะครับ ก็ให้เครดิต ยี่สิบ วันไปนะครับ แถวๆ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า นี่คือล่าสุดของโมเมนตัมหุ้น ที่อยู่เหนือค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ เอส ซี บี ฮะ เอส ซี บี ล่าสุดจะเป็นลักษณะนี้กราฟจะดูลักษณะออกขวาเรื่อยๆมานิดนึงนะครับนะฮะถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆครับระยะ หก เดือนจะพบว่าครับมีการถอยจากร้อย ร้อยปลายๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ ลงมาแถวแถวร้อยหนึ่งนะครับล่าสุดก็เริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไป นะฮะล่าสุดหก หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ นี่คือล่าสุดนะครับให้เครดิตโดยการเป็นหุ้นที่ยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันได้นะครับนี่คือกลุ่มหุ้นที่ โดดเด่นในช่วงนี้ของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับก็นับรวมๆแล้วก็มีหลายตัวนะฮะ ส่วนกลุ่มที่เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็จะเป็นหุ้นที่เริ่มทะลุหรือว่าผ่านเส้น ห้าสิบ วันได้ใน step แรกก็คือกลุ่มสีจากตารางก็จะพบว่าเป็นสีส้มนะครับ กลุ่มสีส้ม มีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ามีตัวไหนที่ขึ้นมาได้บ้างไปดูฮะ บี ดี เอ็ม เอส ครับ ให้ดูลักษณะเป็นตัวอย่างนะครับ บี ดี เอ็ม เอส ครับนี่ครับภาพกว้างของ บี ดี เอ็ม เอส เป็นขาขึ้นนะครับ ล่าสุดก็มีการยังไม่ทำไฮนะครับแต่เริ่มมีการออกขวามานะฮะ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นี่คือ บี ดี เอ็ม เอส ล่าสุดนะครับซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ เราให้เครดิตเขาก็คืออยู่ที่เส้น ห้าสิบ วันนะครับถ้ายืนไปเรื่อยๆครับแล้วก็มี เขาเรียกว่ามีมีแรงซื้อเข้ามาหรือว่านักทุนให้ความสนใจราคาเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปเรื่อยจะทำให้หุ้นข้าม ยี่สิบ วันหรือกลับขึ้นไปที่ สิบ วันได้อันนี้ก็ต้องเป็นโมเมนตัมของการ ในอนาคตข้างหน้านะครับ นี่คือ บี ดี เอ็ม เอส ครับลักษณะการยืนให้เครดิตอยู่ที่ ห้าสิบ วันก่อนนะครับ ลองดูตัวถัดไปครับ บี กริม ครับ บี กริม จะเป็นลักษณะนี้ฮะก็มีการเทรดกว้างนะครับมีลงลึกขึ้นนะครับ สี่สิบสอง ห้าสิบ เป็นจุดที่สูงสุดในรอบล่าสุด ก็มีหลุดลงมาแถวๆสามสิบหกนะครับ ล่าสุดซูมเข้าไปดูนะครับอยู่ลักษณะเนี่ยฮะ สี่สิบจุดสองห้า นะครับเป็นสักข้าม ห้าสิบ วันคือข้ามแล้วข้ามแล้วหลุดข้ามหลุดอันนี้ลักษณะแบบนี้อาจจะจะการมอนิเตอร์ดูไปก่อนก็ได้นะครับดูดูทิศทางไปก่อนก็ได้ว่ามีการ เซตตัวในรูปแบบอื่นเข้ามาประกอบด้วยไหมถ้าเราเป็นสายนักเทคนิคนะครับอาจจะใช้ เงื่อนไขอื่นๆเข้ามาลองวิเคราะห์ร่วมดูว่าการที่ขึ้นแล้วหลุดขึ้นแล้วหลุดโครงสร้างยังแข็งแรงดีไหมก็นำเอาอย่างอื่นมาประกอบด้วยก็ได้เช่นกันนะครับล่าสุดครับให้เครดิตอยู่ที่ เป็นหุ้นที่ยืนเหนือค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้ เป็นหุ้นที่น่าติดตามนะครับ เป็นหุ้นที่น่า น่าเฝ้าดูนะครับ นี่คือตัวอย่างของหุ้นเซ็ต เขาเรียกว่า หุ้นที่ เพิ่งข้ามเส้น ห้าสิบ วัน ก็มีหลายตัวนะครับ ดูจากตารางครับ ก็จะมี ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส Centel นะครับ ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซี กัฟ Home Pro KBank Mint เอ็ม ดี ซี โอ อาร์ ปตท นะครับ ดูตัวใหญ่สักนิดนึงครับ ดูปตท ปตทครับนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ นะเป็นหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาลง ล่าสุดถ้าซูมเข้าไปดูครับ การ ข้ามเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันรอบนี้เป็นไปได้ไหมที่จะ ขึ้นไปในรอบสั้นๆนะครับก็ลองติดตามดูนะครับ เครดิตตอนนี้อยู่ที่ เป็นหุ้นข้ามเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะครับ ส่วนการที่จะ ขึ้น แล้วทำให้ค่าเฉลี่ยระยะสั้นเคลื่อนตัวตามขึ้นไปเป็นแนวโน้มขาขึ้น แบบเต็มตัวได้ก็ติดตามดูสัก ระยะข้างหน้าเนี่ยแหละครับ นี่คือตัวอย่างของหุ้นขนาดใหญ่ เป็นหุ้นในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ ที่มีการเคลื่อนตัว บนเส้นค่าเฉลี่ยของตัวเองไม่ว่าจะเป็น สิบ วัน ยี่สิบ วัน ห้าสิบ วันนะครับ จุดตัดสำคัญนะครับที่นำมาวิเคราะห์ก็คือค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะครับ ไม่ว่าการเคลื่อนตัวข้ามเส้นหรือว่าหลุดเส้น ห้าสิบ วันช่วงใดช่วงหนึ่งครับ ก็ถือให้มีนัยยะไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถูกแบ่งกลุ่มหุ้นออกมานะครับ การทำงานในลักษณะนี้ก็คือเราใช้วิธีเซตห้าสิบเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นขอบเขตในการ ทำงาน นั่นคือคุณมีหุ้น ห้าสิบ ตัวนะครับ คุณต้องเอ็กซเรย์ให้ได้ว่าหุ้นตัวไหนมีทิศทางที่ขึ้น และอีกกลุ่มไหนที่ยังอ่อนแออยู่นะครับ การที่หุ้นขึ้นดีต่อลักษณะกลยุทธ์แบบไหนกับหุ้นลงจะทำยังไงกับหุ้นชุดนั้น ซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะเป็นแผนการที่นักทุนจะต้องไปเตรียมการไว้นะครับ แต่เนื้อแต่เนื้ออื่นใดครับ เรามีหุ้นเพียงแค่ ห้าสิบ ตัว ผมว่ามันก็น่าจะเพียงพอต่อการทำงานนะครับ โดยเฉพาะหุ้น ที่เป็นหุ้นพื้นฐานชั้นดี และก็หุ้นขนาดใหญ่ด้วยนะครับ นี่คือ เซ็ต ห้าสิบ ครับ Price Momentum เพียวๆนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับอ๋อลืมไปครับว่าหุ้นที่ดูแย่อยู่ให้ลักษณะคือคือดูพูดภาพรวมไปเลยว่าถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ วันก็ให้เครดิตว่ายังยังดูอ่อนแออยู่ก็คือหุ้นที่อยู่ในกลุ่มสีแดงนี่นะครับ นะครับก็ลองไปเปิดกราฟดูนะครับทำงานกับหุ้นห้าก็เล่นหุ้นให้สนุกครับ แล้วมีวิธีการรองรับยืดหยุ่นกับทุกสถานการณ์ครับ จะทำให้ทุกท่าน มีความสุขกับการลงทุนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ